ตอนนี้ไปก็มาคุยกันถึงเรื่องปฏิปทาของท่าน เมื่อคืนที่แล้วพูดกันถึงอารมณ์ฟุ้ง ในตอนต้นตามบันทึกของท่านว่าต้องแก้อารมณ์ฟุ้งไปด้วยความลำบาก แต่ความจริงๆแล้วอารมณ์ฟุ้งนี่จะพ้นไปได้จริงๆในเมื่อถึงอรหัตผล แต่ว่าลักษณะการฟุ้งมันไม่เหมือนกัน ท่านแก้อารมณ์ฟุ้งตอนต้น ก็ได้แก่จิตมันไม่ทรงสมาธิ จะให้มันอยู่ตามกฎตามเกณฑ์มันก็ไม่อยู่ จึงแก้โดยวิธีหลายๆประการตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อคืนนี้ ขอย่อความว่าใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกบ้าง ภาวนาว่าพุทโธบ้าง เอาไม้กรวดมานับเป็นคะแนนในเมื่อคำภาวนาว่าพุทโธผ่านไป ก็ไม้กรวดวางวางไว้หนึ่งเม็ดบ้างก็อาจจะครบกรอบก็เล่นเราหลายวัน แต่ต่อมาต้องมาใช้การเดิน เดินด้วยการภาวนาว่าพุทโธบ้างนับก้าวที่จะเดินไปบ้าง มองดูภาพพระพุทธรูปบ้างต้นไม้บ้างใบไม้บ้างวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดบ้าง เอาไม้มาเคาะบ้างอย่างนี้เป็นต้น ทำให้จิตมันอยู่ในจุดนั้นใช้ได้หมด เป็นอันว่าท่านต้องต่อสู้มาสิ้นเวลาหลายวันจิตก็พอจะทรงตัว คำว่าทรงตัวในที่นี้มันก็ไม่ได้มากนัก บางวันมันก็ทรงได้ถึงครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง แต่บางคราวคิดว่าเมื่อวานนี้ เราทำจิตได้ดีพอสมควรแต่ว่าร่างกายไม่ดีไม่มีเวลาพักผ่อน มาวันนี้เรานอนให้สบายให้ตั้งใจว่าจะทำให้มันดีถึงที่สุด ในบันทึกของท่านบอกว่าวันนั้นเกิดการเตลิดเปิดเปิงเข้ารูปเข้ารอยไม่ได้ เกือบจะกลุ้มใจตายเพราะจิตมันไม่ทรงสมาธิ ทั้งนี้ก็เพราะว่าการตั้งใจเป็นอุทธัจจะกุกุจจะ เป็นอารมณ์ที่เกิดจากความฟุ้งซ่านและรำคาญของจิต ตอนนี้ขบรรดาท่านทั้งหลาย ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตาม ทำสติสัมปชัญญะให้มันรู้เพียงแค่จะระงับใจ โดยยังไม่ต้องพิจารณา ทำบ่อนทำลาย อารมณ์ร้ายใดๆทั้งหมดให้จิตมันอยู่ทรงตัวชั่วขณะหนึ่ง บางวันก็ดีบางวันมันก็ไม่ดี ในที่สุดมาตั้งตัดสินใจใหม่ ว่าแบบชนิดที่ว่าจะเอาดีกันเท่าไรเท่าไรนั้นเลิกกันเสียที ในบันทึกของท่านว่าอย่างนั้น มาเอาดีกันอย่างนี้ดีกว่า เอาดีว่าวันไหนเวลาไหนดีเท่าไรเอาเท่านั้น โดยมีอารมณ์อันหนึ่งคิดขึ้นในใจ ว่าขึ้นชื่อว่าบุญกุศลองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดากล่าวว่ามันเป็นเครื่องสะสมอยู่ในจิต ถ้ากำลังจิตของเราดีแล้วมันก็ทรงตัว วันนี้ทำดีน้อยจิตก็ดีน้อย พรุ่งนี้ดีมากจิตก็เพิ่มความดี มะรืนนี้ดีน้อยก็เพิ่มความดีน้อยเข้ามาเป็นว่าดีเก่าไม่ได้หมดไปดีใหม่เพิ่มเข้ามา อย่างนี้เราจะมีความพอใจในความดีที่จะพึงได้ ตามบันทึกของท่านเขียนไม่ยาวมากตอนนี้ ต้องขออภัยท่านบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่จะนำบันทึกนั้นมาอ่านให้ฟังจนละเอียดมันจะรำคาญ ขอรวบรัดว่าการปฏิบัติอย่างนั้นท่านกล่าวว่าได้ผลเป็นที่พอใจและคาดไม่ถึง ดีกว่าการตั้งอารมณ์ใจไว้ในในในตอนเก่า เดิมทีเดียวตั้งอารมณ์ใจไว้สูงจะเอามากมันก็ไม่ได้ดี มาตอนนี้คิดว่าได้เท่าไรพอใจเท่านั้นไม่สร้างจิตให้มันยุ่ง ท่านกล่าวไว้บอกว่าพอตั้งอารมณ์จิตเพียงเท่านี้ว่าดีเท่าไรพอใจเท่านั้น เพราะว่าคิดไว้ว่าบุญก็คือน้ำฝน น้ำฝนที่ตกลงมาในตุ่มถ้าเราขังไว้มันก็ไม่ระเหยไปมาก วันนี้ตกมากได้มากพรุ่งนี้ตกน้อยเพิ่มน้ำฝนมากขึ้นมันตุ่มเดียวกัน น้ำฝนเก่าก็ไม่ไหลไปน้ำฝนเก่าก็ไม่ระเหยน้ำฝนใหม่หลั่งไหลลงมาคิดว่าอย่างนี้ไม่ช้าก็เต็มตุ่ม อารมณ์เป็นสุข ในเมื่ออารมณ์ท่านเริ่มเป็นสุขท่านก็เลยบอกว่าไอ้ใจมันก็สุข อารมณ์มันเกิดขึ้นกับใจ เมื่อใจเริ่มเป็นสุขมีความพอใจตามที่จะพึงทำได้ ไม่ต้องการมากไม่ต้องมาการหมายแต่ถ้าว่า เจ้ากฎอันของกรรมอันนั้นมันแปลก พอไม่ต้องการมันเข้าเท่านั้นแหละ มันกลับได้ดีเป็นกรณีพิเศษมีอารมณ์เยือกเย็นมีความสดชื่น จนกระทั่งอารมณ์เข้าสู่ถึงปีติคือความอิ่มใจ